สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลมากับเค้กกล้วยหอมข้าวโอ๊ตนะคะ ขั้นแรกนะคะเราจะบี้กล้วยหอมให้ละเอียดนะคะเปิ้ลใช้กล้วยหอมแช่แข็งนะคะถ้ามีกล้วยหอมงอมๆก็ใช้ได้นะคะ ในอ่างผสมนะคะไข่ไก่3ฟองค่ะ เกลือค่ะ น้ำผึ้งค่ะ สามารถใช้น้ำตาลทรายแทนได้นะคะ กลิ่นวานิลาเล็กน้อยค่ะ ผสมนะคะจนไข่ไก่มีสีที่อ่อนลงเล็กน้อยนะคะ เมื่อไข่ไก่มีลักษณะที่ข้นฟูขาวดีแล้วนะคะ ใส่โยเกิร์ตลงไปค่ะ ระหว่างนี้นะคะให้อุ่นเตาอบเตรียมเอาไว้เลยนะคะ จากนั้นนะคะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ จากนั้นนะคะใส่ในส่วนของกล้วยหอมลงไปทั้งหมดค่ะ ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะข้าวโอ๊ตค่ะเปิ้ลใช้ โรโอ๊ตธรรมดานะคะไม่ได้ใช้แบบสุกไวนะคะ ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะให้โอ๊ตกระจายตัวดี จากนั้นนะคะแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะผงฟูค่ะ เบกกิ้งโซดาค่ะ ร่อนรวมกันลงไปนะคะ จากนั้นนะคะผสมให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ จากนั้นนะคะใส่ถั่ววอลนัทค่ะ สามารถใช้ถั่วอื่นได้ตามชอบนะคะสามารถใส่ช็อกโกแลตชิพหรือผลไม้แห้งก็ได้นะคะ จากนั้นผสมให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเทใส่ถาดอบนะคะ7 นิ้วคูณ7 นิ้วนะคะ ด้านบนนะคะตกแต่งเล็กน้อยด้วยวอลนัทนะคะ จากนั้นนะคะโรยด้วยโอ๊ตเล็กน้อยค่ะ จากนั้นนะคะนำขนมเค้กเข้าเตาอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะสีสวยน่าทานมากๆเลยนะคะมันจะยกออกจากพิมพ์เลยนะคะ แล้วพักให้เขาเย็นเป็นอุณหภูมิห้องนะคะก่อนที่เราจะตัดแบ่งค่ะ